ดีจ้า มื้อนี้ก็สิพามาเฮ็ดของหวานจ้า นี่ของหวานของเรามื้อนี้ก็สิเป็นเต้าส่วนจ้า มี อั่น บักถั่วเหลืองจ้า ถั่วเหลือง อั่น แต่โดนแล้วล่ะ ก็เลยคิดอยากว่า เอ๊ะ สิเฮ็ดหยังดี ก็เลยสิมาเฮ็ดเต้าส่วนสู่ อั่น พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งจ้า อันดับแรกเราก็แช่ อั่น ถั่วจ้า ถั่วเหลืองซีกไว้ค้างคืนเนาะ แช่ไว้คืนหนึ่ง แล้วแล้วเราก็เอามานึ่งจ้า เอาถั่วเหลืองมานึ่งให้มันสุกจ้า พอสุกแล้วเราก็พักไว้ จากนั้นเราก็ไปตั้งหม้อจ้า แล้วก็เทน้ำใส่ พอน้ำเดือดแล้วแล้วเราก็เทน้ำตาลทรายจ้า เอาน้ำตาลทรายลงไปจ้า คนน้ำตาลทรายให้มันละลายเนาะ นี่ คนน้ำตาลทรายให้มันละลายปึ๊บ แล้วเราก็ผ่อนไฟจ้า ผ่อนไฟแล้ว แล้วเราไปเอาแป้งมันจ้า เอาแป้งมันมาละลายน้ำเนาะ นี่ เพราะว่าเรา อั่น สิใส่แป้งมันให้มันเป็นเหนียวเหนียวเนาะ เวลาเฮ็ดเต้าส่วนมันก็สิเป็นเหนียวเหนียวหนืดหนืด นี่จ้า คิดอยากก็เลยว่า อื้อ เฮ็ดกินดีกว่าพะนะ <laughs> กินผู้เดียวเดะ <laughs> นี่จ้า แล้วเราก็เทแป้งมันลงจ้า นี่ ก็ตาม ก็ตามใจชอบของเราอะจ้า มักแบบว่าเหนียวเหนียวหนืดหนืด ข้นข้นเราก็ใส่ลงไปจักสามสี่ช้อนน่ะจ้า แล้วแล้วเราก็ค่อยค่อยคนเด้อจ้า ไฟอ่อนอ่อน คนให้มันเป็น ให้มันบ่จับตัวกันเป็นก้อนน่ะจ้า แป้ง นี่จ้า คนไปคนไปเรื่อยเรื่อยจ้า เสร็จแล้วเราก็ไปเอาถั่วเนาะ ถั่วเหลืองที่เรานึ่งไว้แล้วเราก็พักไว้เนาะจ้า แล้วแล้วเราก็ไปเอามาลงจ้า เราก็จะได้เอาถั่วลงไป เอ้า ใส่บ่พอเดะ <laughs> มันทันได้เหนียว มันทันได้เหนียวพอก็เลยใส่แป้งมันลงไปอีกจ้า นี่ เสร็จแล้วเราก็คนคนคนไปจ้า ให้แป้งมันไม่เกาะตัวกันเป็นก้อนเนาะ ให้แป้งมันมันละลายเนาะจ้า นี่จ้า คนไปเรื่อยเรื่อยเด้อจ้า ไฟอ่อนอ่อนเนาะ นี่ พอได้ที่แล้วแล้วเราก็เบิ่งว่ามันหนืดไป มันเหนียว มันหนืดไปเนาะ บัดนี้เราก็ไปเอา นี่จ้า เอาถั่วเหลืองมาใส่เลยเนาะบัดนี้ นี่ ใส่ถั่วเหลืองลงไป แล้วก็ใส่ อั่น เกลือจักหน่อยเด้อจ้า ให้มันกลมกล่อม เพราะว่าเราใส่น้ำตาลลงไปแล้ว น้ำกะทินี่เราเอาไว้ราดทีหลังเนาะ เอาไว้ราดตรง อั่น หน้า อั่น เต้าส่วนเนาะ เวลา มันจะได้ความมันมันจ้ะ หวานหวานมันมันกรุบกรับจ้า นี่ ถั่วก็สุกแล้วนะคะ เหลืองนี่จ้า เหลืองสุกแล้ว อันนี้ก็สิปิดนี่จ้า ปึ๊บ แล้วเราก็สิตักถ้วยเนาะบัดนี้ เราก็ นี่จ้า พร้อมจะกินแล้วนะคะ <laughs> ตักมาจักสองทัพพีก็พอจ้า นี่ได้แล้ว หนืดบักคักเลยจ้านี่ อู้ เป็นตาแซ่บคัก ถั่ว ถั่วเหลืองก็สีงามงามจ้า อืม เสร็จแล้วจ้า บัดนี้เราเทกะทิราดลงไป นี่ มักมันมันหลายหลายเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยจ้า เต้าส่วนจ้า